สวัสดีครับในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ มีแต่ยุงนะครับที่เยอะมากเลยนะครับโหยืนแทบไม่ได้ กัดแขนกัดขาเลยนะครับ เราต้องแบบขยับตัวแบบนี้ตลอดเวลานะครับ โอ้แล้วก็อะไรล็อกอ๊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 กตรงนั้นด้วยนะครับ โอ้โห ยุงเยอะสุดๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็ยิ่งมีแบบแอ่งน้ำขังอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยจะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเลยนะครับ ทั้งยุงลายยุงนู่นยุงนี่แล้วก็พวกสัตว์ ต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับ พวกลูกออสอะไรเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็ทำให้น้ำขังน้ำเสียไปเลยนะครับ แล้วก็ยิ่ง หลังจากนี้ไปเนี่ยฝนก็เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ มันอาจจะแบบท่วมขัง เยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับทำให้น้ำเน่าเสียเหม็น แล้วก็เป็นแหล่งเพาะพันธุ์พวกยุงลายเชื้อโรคอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ โดยเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำลายทะเลสาบอันนี้ให้ราบคาบไปเลยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ทะเลสาบหรอกนะครับ เป็นแหล่งน้ำขังเฉยๆนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ นี่ถ้าลึกๆนี่กระโดดเล่นน้ำได้เลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ลึกนะครับ เพราะว่ามันจะแบบ ลาบๆเอียงไปฝั่งนู้นหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วน้ำก็ขังอยู่บริเวณนี้เดี๋ยวผมต้องไปขุดร่องให้มันแบบ น้ำไหลออกไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปพร้อมกันเลยนะครับ โอ้โห แค่ดูสีน้ำก็รู้แล้วนะครับ ว่ามันเริ่มเน่านะครับ เริ่มดำแล้วนะครับ เพิ่งจะขังมาประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นี้เองนะครับ ยิ่งหลังจากนี้ไปเนี่ยฝนก็ตกเยอะขึ้นนะครับ ก็จะทำให้นั่นเลยนะครับ มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก็มันก็จะเน่าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พวกยุงลงยุงลายอะไรก็เต็มเลยนะครับ ซึ่งดูนี่เลยไม่รู้ว่ามีแมลงอะไรเต็มไปหมดนะครับ ดู ผิวน้ำนี่ตึ๊บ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 แบบนั้นเลยนะครับ พวกนี้คือมีแมลงอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ลูกออสนะครับ โอ้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะเมื่อกี้ผมก็ขุดได้หน่อยนึงตรงนี้นะครับ โอ้แล้วน้ำก็เหมือนจะเริ่มซึมออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี้เนี่ยก็เป็นนะครับ มันก็ขังอยู่หน่อยนึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขุดตรงนู้นอีกนะครับ ตรงนู้นก่อนหน้านี้ก็ขุดไปหน่อยนึงแต่ว่ามันยังลึกไม่พอนะครับทำให้น้ำระบายได้ไม่หมดนะครับโดยก่อนหน้านี้เนี่ยมันท่วมไปถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงหญ้าเหลืองๆบริเวณนี้มาถึงตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นี่ ดูเป็นทะเลสาบไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขุดต่อดีกว่านะครับ เราต้องขุดข้างล่างนี้ให้ต่ำนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำข้างบนไหลลงมานะครับ เมื่อกี้ผมก็ขุดต่ำแล้วนะครับ ข้างล่างนี้ โชคดีที่ดินไม่แข็งนะครับ เพราะว่า โดนพวกน้ำฝนอะไรแช่บ่อยนะครับ โดยจอบนี้เนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับถ้าจอบดีๆนี่น่าจะเสร็จตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับด้ามก็เป็นไม้ไผ่ที่ไม่แข็งแรงนะครับแล้วก็ใบจอบเนี่ย ก็เป็นใบจอบที่โอ้โห เบี้ยวไปเบี้ยวมาแทบจะขุดดินแข็งไม่ได้เลยนะครับถ้าดินอ่อนๆขุดได้ ดินแข็งนี่ไม่ได้แน่นะครับ และในตอนนี้เนี่ยก็ใกล้แล้วนะครับอีกนิดเดียวนะครับ สู้ต่อไปนะครับอีกหน่อยเดียวเอง เรียบร้อย ซึ่งน้ำก็ไหลแรงเลยทีเดียวนะครับ นี่เลย โอเคแล้วก็ตอนนี้ก็ ปล่อยให้น้ำมันไหลไปก่อนนะครับ อีกสักพักประมาณสัก ผ่านไปชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยจะลองมาดูใหม่นะครับว่า มันลดไปขนาดไหนนะครับแล้วก็ จะดูไอ้ บ่อที่มันไหลลงมาข้างล่างนี้ด้วยนะครับว่า มันจะเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ร่องเดิมตรงนู้นก่อนนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็ได้ขุด ร่องตรงนี้ไปหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ทำให้มันระบายไปจำนวนหนึ่ง แต่มันยังลึกไม่พอนะครับต้อง ขุดให้มันลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับเพื่อที่จะ นี่เลยร่องนี้ไปแล้วก็ทะลุกำแพงแล้วก็ออกข้างหลัง ต้องขุดให้ลึกขึ้นลึกขึ้นนะครับเพื่อที่ จะระบายน้ำพวกนี้ออกให้หมดนะครับ มันไหลแรงดีนะครับ จะดูเหมือนเบาๆแต่ว่าไหลดีแล้วก็ไหลไวด้วยนะครับ โอเค ผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงค่อยมาดูนะครับ1ชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงค่อยมาดูนะครับ ว่ามันลดไปแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไอ้ร่องนี้มันจะลดได้แค่ไหน ถ้ามันยังเหลือเยอะก็ขุดเพิ่มแค่นี้เองนะครับโอเค หลังจากที่ผ่านมาประมาณ4ชั่วโมงนะครับไม่ใช่ผ่านมาหรือผ่านไปก็ได้นะครับ ผ่านไปหรือผ่านมาก็ได้นะครับผ่านไปแล้ว4ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่หน่อยนึงนะครับที่จริงผมจะให้มันแห้งเลยนะครับแต่ ตอนนี้เนี่ยฟ้าครึ้มมาคล้ายๆฝนจะตกนะครับกลัวเดี๋ยวฝนตกแล้วเราจะไม่ได้เห็นนะครับเดี๋ยวมันจะเต็มอีกรอบนึงนะครับแล้วมันก็จะแบบระบายนานนะครับเพราะผมขุดร่องแค่เท่านี้นะครับน้ำก็เลยแบบค่อยๆระบายไปทีละนิดทีละนิดนะครับผ่านมา4ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ โดยเมื่อเช้าเนี่ยก็เต็มมาตรงนู้นเลยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ระบายแล้วเหลือหน่อยเดียวนะครับแล้วมันก็ค่อยๆระบายนะครับเพราะว่าน้ำยิ่งน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งระบายช้านะครับเพราะแรงดันมันจะน้อยนะครับ เหลือก็เหลือเท่านี้นะครับเมื่อเช้านี้ ตรงนู้นเลยนะครับ ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ นี่ถ้าสักพักฝนไม่ตกเนี่ย อีกสัก 2-3 ชั่วโมงนะครับก็อาจจะหมดแล้วนะครับนี่เลย น้ำยิ่งน้อยเนี่ยมันก็จะยิ่งระบายช้านะครับ มันก็ระบายเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแต่ว่ามันจะแบบ ช้าลงช้าลงนะครับ ตอนน้ำเยอะเนี่ยมันจะระบายเร็วนะครับ นี่เลย แต่มันก็ใสดีนะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน <coughs> ไหลๆแบบนี้เนี่ยมันจะมีพวก ออกซิเจนอะไรเข้าไปด้วยนะครับ ก็คล้ายๆกับพวก ลำธารอะไรพวกนี้แหละนะครับที่ถ้าน้ำไหลๆเนี่ยเราสามารถ ใช้ได้ดีกว่าพวกน้ำขังๆอะไรแบบ นิ่งๆอะไรแบบนี้นะครับ พวกแบบนิ่งๆแบบนี้นี่ออกซิเจนอะไรไม่ค่อยมีนะครับ พูดไปเรื่อยเลยนะครับ โดยที่เห็นแถวนี้มีพวกยางพวกอะไรพวกนี้เพราะว่า เป็นสนามยิงปืนนะครับเอามากันพวกลูกกระสุนอะไรพวกนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดู ข้างล่างดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ โดยหลังจากที่บ่อข้างบนเนี่ย ระบายมาข้างล่างนี้นะครับ ก็ทำให้บ่อข้างล่างนี้เนี่ย มันเยอะขึ้นนะครับมัน น้ำขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ มันระบายไม่ทันนะครับ นี่เลยเป็นน้ำขังแบบนี้ ทำให้เดี๋ยวมันจะเน่าแล้วก็เป็นแหล่ง เพาะพวก ยุงลายอะไรพวกนี้นะครับ แล้วมันก็จะมียุงเยอะแล้วจะมากัดเรานะครับเป็นไข้เลือดออกนะครับ นี่เลย มันจะไปตามร่องน้ำนี้ แล้วก็ทะลุไปข้างหลังนะครับ แต่ข้างหลังนู้นเนี่ยยังขุดได้ไม่ค่อยดีนะครับมันก็เลยแบบระบายช้านิดนึง ตรงนี้จะดูเหมือนนิ่งๆแต่ข้างหลังมันไหลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ นี่เลยนะครับ มันก็จะค่อยๆระบายไปทีละน้อยทีละน้อยนะครับ เดี๋ยวผมหาจอบดีๆได้ค่อยขุดให้มันดีๆนะครับอันนี้จอบไม่ค่อยดีขุดยากนิดนึงนะครับ นี่เลยมันก็ระบายไปเรื่อยๆนี่เลยนะครับมันก็ค่อยๆไหลไป ก็ไหลไปนู่นเลยนะครับ เลยตรงนี้เนี่ยใครว่ามันจะลึกไม่ค่อยพอนะครับรอมันระบายพวกนี้เสร็จค่อยขุดให้มันลึกกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งมันจะได้ระบายออกให้หมดนะครับ แต่นี้สักพักมันก็จะหมดแล้วนะครับอีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็ไม่ลึกแล้วนะครับแต่เมื่อเช้านี้ลึกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าฝนไม่คลึ้มมาเนี่ยเดี๋ยวเรารู้กันเลยนะครับว่ามันแห้งหรือเปล่าแต่ฝนจะตกนะครับก็เลยรีบถ่ายก่อนฝนตกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนจะตกทุกวันช่วงบ่ายๆเย็นๆอะไรอย่างนี้นะครับมันก็จะตกทุกวันเลยนะครับ ยกเว้นบางวันมันอาจจะไม่ตกนะครับ โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับที่มีมากก็คือยุงนะครับมีเยอะมากนะครับแต่คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ แต่มียุงเยอะมากโอ้ซ้ำอีกแล้วโอเค ก็ฤดูฝนแล้วนะครับก็ให้ระวังพวกยุงลายอะไรนะครับถ้าไม่ได้เข้าป่านะครับแต่ถ้าเข้าป่าก็ระวังพวกทั้งยุงลายยุงก้นป่องยุงอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเข้าป่าหน้าฝนนี่ เมื่อก่อนมาลาเรียเยอะนะครับแต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับก็อาจจะมีบ้างนะครับ แต่ว่าตามบ้านตาม อะไรอย่างนี้จะเป็นพวกไข้เลือดออกนะครับเป็นยุงลายนะครับ ถ้ามีน้ำขังที่ไหนต้องรีบจัดการนะครับ แต่ถ้าน้ำเยอะแบบนี้ไม่รู้ไซอาเบตจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับแต่ถ้าพวก น้ำเล็กๆอะไรอย่างนี้ก็เอาไซอาเบตอะไรพวกนี้ใส่ไปนะครับพวกลูกน้ำยุงลายจะได้ตายนะครับ พูดไปพูดมาตอนนี้ยุงลายเริ่มมาเป็นฝูงแล้วนะครับผมต้องรีบไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ